ครับสวัสดีครับวันนี้ผมนำเหรียญ เหรียญหลวงพ่อจุ้ย นะครับเหรียญหลวงพ่อจุ้ยวัด วัดโคกบำรุงราษฎร์ถือเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญหล่อหูในตัวนะครับเป็นเหรียญหล่อหูในตัวนะครับ เป็นเหรียญหล่อหูในตัวเหมือนกับเนื้อขันลงหินเลยครับแต่ว่า เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับมีความคมชัดของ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 ตัว ของตัวหนังสือต้องเป็นลักษณะนี้ที่ออกจากตัวแม่แม่แบบนะครับตัวลายกนกเสมาต้องเป็นลักษณะนี้จากตัวแม่แม่แบบนะครับ หลวงพ่อจุ้นเป็นเหรียญรุ่นแรกนี่ถือว่าหายากมากนะครับ ถือว่าหาชมได้ยากมากนะครับหาชมได้ยากมากๆนะครับและเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ดีนะครับรุ่นแรกปีสองห้าศูนย์เจ็ด ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการถอเป็นเอ้ยเป็นโทษครับเป็นการ เป็นการหล่อเท เทหล่อแล้วก็จากชนวนระฆังเก่านะครับ โดย โดย โดยการหล่อ แบบ อ่าเป็นการหล่อเข้า เข้าเบ้าหุ่นเทียนเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่า ของแท้ๆตัวจริงเนี่ยค่อนข้างหายากมากแล้วนะครับเป็นการหล่อหูในตัวมีรอยประกบหน้าหลังนะครับ แท้อย่างไรก็ต้องดูนะครับศึกษาให้เข้าใจบางคนบอกว่าโอ้ดูไม่เป็นพระแท้ก็ต้องดูลักษณะของการหล่อนะครับว่าผิวการหล่อหล่ออย่างไรเนื้อโลหะเป็นอย่างไร ต้องเป็นลักษณะนั้นครับเนื้อต้องต้องเป็นเนื้ออมเขียวไม่ใช่เนื้อทองเหลือง นะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับอมเขียวนะครับมีความคมชัดของตัวแม่แบบธรรมชาติของการหล่อนะครับ การเข้าหุ่นเทียนและการตีหุ่นเทียนของเขาเนี่ยค่อนข้าง ริอากาศไม่ค่อยดีจึงมีรูตามดค่อนข้างเยอะและการและการกรองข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 องตัว ของของตัวของตัวเบ้าเนี่ยการกรองทรายไม่ค่อยดีนัก จึง จึงมีขวดทรายแล้วก็เป็นรู เล็กบ้างใหญ่บ้าง เห็นไหมครับ ลักษณะนี้แต่ความคมชัดของตัวหนังสือที่ออกมาจากหุ่นเทียนจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นความคมชัดไหมครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะต้องอมเขียวลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ กล้องมือถือก็ดีอย่างนี้แหละครับเราจะได้เห็นเนื้ออมเขียวชัดๆอย่างนี้นะครับ บางทีตาเปล่าเราแยกไม่ออกนะฮะ เห็นตัวแม่แบบความคมชัดไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นความเก่าไหมครับเห็นโลหะไหมครับ นี่นะครับเห็นหน้าใบหน้าหลวงพ่อ นะครับเป็นหูในตัวตัวหนังสือมีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับเห็นลักษณะของเสมาไหมครับมีความสวยงามมีความคมชัดอย่างนี้นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับเป็นหูในตัวลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องขอบให้ดูรอยประกบนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะครับตัวตัวหนังสือความคมชัดของตัวแม่แบบ ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ พระเก่านะครับพระเก่า มีความสวยงามมีความคมชัดถึงเหรียญจะมูลค่าไม่แพงนักแต่ก็ ของแท้นั้นมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากผมเองก็ไม่ได้ขายนะครับนำมาให้ชมเพราะเก็บสะสมนะครับเก็บสะสม ได้เช่าเก็บไว้สะสมนะครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือเห็นไหมครับมีความคมชัดไหมครับ ดูขอบนะครับดูขอบ ดูขอบข้างเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยตะไบเก่า ขอโทษทีนะฮะ โอเค ผมพยายามโฟกัสตรงขอโทษทีนะครับเห็นไหมครับ รอยประกบนะครับ รอยตะไบเก่านะครับต้องเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ พระเก่าต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ รอยประกบเนี่ยจะมี <coughs> จะเป็นลักษณะนี้จะไม่จะไม่เสมอกันเห็นไหมครับด้านหน้าด้านหลังจะมีเพเยอกันนิดนึงก็มีรอยประกบ เห็นรอยประกบหรือยังครับของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ มีรอยประกบมีรอยตะไบเก่าลักษณะนี้นะครับ รอยประกบจะบิดเบี้ยวไปลักษณะนี้นะครับจะไม่ค่อยตรงนะครับ ถ้าตรงก็ไม่ใช่นะครับใบหน้าหลวงพ่อ ความเก่าของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครได้ไปเที่ยววัดนี่ก็มีตลาดอยู่ด้วยนะครับลองไปเที่ยวชมกันดูนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญของหลวงพ่อจุ่นรุ่นแรกนี้ก็หาชมได้ยากแล้วนะครับ แล้วก็เป็นของราชบุรีลุ่มน้ำแม่กลอง ค่อนข้างหายากเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นภาพที่สวยมากๆครับที่เก็บอยู่ในเซฟนะครับจึงนำมาให้ชมนะครับ งั้นขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ